เดี๋ยว
ใหญ่กว่ารถตู้มันก็น่าจะเป็นรถทัวร์ครับ
เอารถทัวร์มารถทัวร์มา
โอ้รถทัวร์ชนกับเสาอยู่ครับตอนนี้
อ่ะ
โอ้ อันนี้คือ
รถทัวร์รถทัวร์
รถทัวร์มาแล้วรถทัวร์รถทัวร์ ไปไหนอ่ะ เก็บไปไหนอ่ะ อ๋อหันหลังหันหลังให้หน่อย
อ่ะเธอหันหลังให้เราหน่อย
เธอคันหลังเหรอ
คุณผู้ชมครับขณะนี้
โอ้
กำลังจะหันหน้าแล้วนะครับ หันหน้ามาหน่อยอ่ะดนตรีมา แทมเทระเรม
เทมทลำ
ซ้อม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 เสียงไม่ดังเสียงไม่ดังเอาใหม่พร้อมไหมหนึ่งสองสาม แทม อีกสักรอบอีกสัก
ใครโอยเมื่อกี้ใครโอย
เออ
ขนมเพลินปากเพลินใจธุรกิจของยายเพลินครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับจากทีมเฉพาะกิจ bye bye
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ซึ้งใจในพระคุณที่หนุนนำเหนื่อยยากตากตำท่านก็ทำด้วยน้ำใจ
<laughs>
ขอบคุณมิตรมาลัยไมตรีทุกท่านครับที่มอบให้ผมในวันนี้ ใครที่ให้ผม100เท่าก็ขอให้ได้คืน 1,000 เท่า 2,000 เท่า อีกประมาณ2 วันผมอาจจะเป็นผู้ที่รวยที่สุด60 ล้าน ถ้าผมได้ถูกหวย60 ล้านผมจะไม่ลืมทุกคน ผมจะจัดคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อตอบแทนอะไร ไม่ได้มันแจกตังค์ไม่ได้ แน่นอนครับธุรกิจเพลินมาแล้ว บนดวงจันทร์ก็มาครับ อันนี้จากทีมเฉพาะกิจอันนี้จากทีม support bye bye โอริโอ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
เดี๋ยวเรามาร่วมร้องเพลงนี้ช่วยกันครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตาม ต่อให้เอาชนะ นิยามรู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ เวลาเปลี่ยนผันตัวฉันมันเสมอ รักคำเดียวให้เธอ ทั้ง ใจ เดี๋ยวๆมันน่าจะไม่เข้ากับดวงจันทร์เท่าไหร่ครับ น่าจะเหมาะกับเพลงบนดวงจันทร์มากกว่าเพลงรักคำเดียวที่รู้ครับ ดีใจและมีความสุขเสมอ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทุกๆการก้าวเดินของปาย ขอบคุณที่เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเรายิ้มชอบกำลังใจจากความรักของพวกเราทีม support ปายปายโอริโอครับ